การเดินทางของสูตรเว่ยหล่าง บทที่ 1 ชีวิตบนเส้นด้าย สูตรของเว่ยหล่าง คือ หลักสูตรการเข้าใจเซ็น คือ กุญแจไขสู่ประตูอาณาจักรเซ็นชัดเจน สหายเอ๋ย ได้เวลาเสนอข้อมูลมรดกทางโพธิปัญญา มรดกสืบทอดต่อมาตั้งแต่โบราณกาลมาจนถึงทุกวันนี้ ขอเริ่มต้นกล่าวนำ ณ เมืองจีนนั้น ในปีค.ศ. 2013 หรือพุทธศักราช 2556 หลายปีมาแล้ว ทางเมืองจีนนั้นเกิดหวนรำลึก สำนึกในคุณค่ามรดกโพธิปัญญาที่ได้บันทึกฝากไว้ในหนังสือสูตรของเว่ยหล่าง ด้วยผลงานล้ำค่า มีผลต่อภูมิปัญญาที่ชาวจีนได้รับ และนำมาใช้กับวิถีชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีทีเดียว สุดท้ายแล้วจึงได้จัดงานใหญ่เพื่อรำลึกถึงการมรณะจากไป ทิ้งสรีระสังขารฝากไว้ที่ยังมิเน่าเปื่อยของครูบาเว่ยหล่าง ครูบาเซนชาวจีน ในสมัยราชวงศ์ถังเมื่อประมาณเกือบ 1,400 ปีโน้น ในคืนวันมรณะครูบาเว่ยหลางได้เรียกบรรดาลูกศิษย์ในสำนักให้ออกมาพร้อมหน้า แล้วท่านก็กล่าวสั่งเสีย และบอกลา โดยกล่าวสโลกบทสุดท้ายเพื่อตอกย้ำความเข้าใจหลักธรรมที่ถูกต้อง จากนั้นสรุปตบท้ายให้ศิษย์ทุกคนเข้าใจหลักการของเซนได้อย่างถูกต้อง เพื่อการรับช่วงสืบทอดธรรมแนวเซนนี้ได้อย่างถูกต้อง มีอยู่สองคำที่นักศึกษาเซนควรจำ คือครูบาเว่ยหลางได้พูดกับศิษย์ด้วยคำสุดท้าย เพื่อการตอกย้ำชัดเจน จะต้องด้วยสีคำนี้คือ เจี้ยนซิ่งเฉิงฝู คำว่าเจี้ยนซิ่งคือเคนโชนั่นเอง คำว่าเคนโชบัดนี้กลายเป็นศัพท์ของเซน เมื่อต้องอ่านหนังสือต่างประเทศ จะมีคำนี้ปรากฏชัดเจน จากนั้นครูบาเว่ยหลางก็พูดปัจฉิมโฉลกสั้นๆ แล้วทิ้งช่วงเพื่อกำหนดลมปราณ เปล่งวาจาบอกกล่าวลาศิษย์ทุกคนว่า ฉันขอลาจากเธอไปบัดนี้แล้ว จากนั้นครูบาเว่ยหลางได้กำหนดเข้าสมาธิกำหนดจิตเข้าถึงฌานตามลำดับจนกระทั่งถึงฌานสี่และได้กำหนดจิตดับลงแล้วมรณะจากไป แล้วได้กำหนดให้จิตดับลงแล้วมรณะจากไป เพื่อทิ้งสังขารนั่งนิ่งแข็งไปต่อหน้าศิษย์สำนัก เหลือไว้แต่สังขารไร้วิญญาณนั่งตรงหน้าบรรดาศิษย์ตรงนั้นเองปัจจุบันสังขารนี้ยังอยู่ให้เห็นที่วัดหนานหัว มณฑลกวางตุ้ง ปีค.ศ. 2013 หรือพ.ศ. 2556 ได้นั่งเข้าฌานมรณะครบ 1,300 ปีแล้ว ครูบาเว่ยหลาง ผู้วางรากฐานการศึกษาเซนแห่งสำนักใต้ สำนักฉับพลัน มหาครูบาเว่ยหลาง ตามประวัตินั้น ยากจนมาก บิดาตายจากไปตอนท่านยังเล็กอายุเพียง3 ขวบ มีแม่เลี้ยงดู ต่อมาด้วยความยากจนเหลือเกิน ไม่มีเงิน และเวลาในการศึกษาเล่าเรียน เขียนหนังสือเหมือนอย่างคนอื่นเขา ตรงจุดนี้เองเป็นจุดตัดสิน จุดชี้ชัดลงไป หมดความสงสัยใน2เรื่องนี้ เรื่องแรกเป็นความรู้จากตำรา เรื่องหลังเป็นความรู้จากจิตหรือประสบการณ์ทางจิตโดยตรงไม่เกี่ยวกับตำราแม้แต่นิดเดียวความรู้จากการเรียนมีโอกาสรู้มากมายจากข้อมูลในตำราหนังสือที่ผ่านตามาทั้งหมดทั้งสิ้นครูบาเว่ยหล่างหมดโอกาสเรียนจากตำราในทางกลับกันนั้นท่านได้ศึกษาตรงจากความเป็นจริงสภาพจริงจากการทำงานหากินตัดฟืนขายตลอดมาเป็นการเรียนจากการทำงานในชีวิตจริงภาระหน้าที่ในชีวิตประจำวันมีส่วนสำคัญมากเป็นเหตุให้จิตนี้จิตหนึ่งจิตรู้แจ้งความจริงเป็นไปโดยธรรมชาติมีสโลแกนของเซนที่ฝากวลีให้จำศิษย์เซนรุ่นเหลนคือครูบาหนานชวนในราชวงศ์ถังสรุปใจความการรู้แจ้งทางจิตได้อย่างชัดแจ้งผ่านอักษรจีนเพียง12คำประโยคละ4คำดังนี้ไม่เกี่ยวอักษรเพียงรู้จิตตนเข้าใจธรรมชาติบรรลุพุทธะภาษาจีนคือปู้หลี่เหวินจื้อจื่อจือเหรินซินเจี้ยนซิ่งเฉิงฝูกล่าวโดยสรุปการรู้แจ้งนี้ไม่เกี่ยวกับความรู้คนมีความรู้มากไม่ช่วยให้จิตรู้จริงหรือมิอาจรู้แจ้งสัจภาวะมิอาจรู้แจ้งสัจธรรมการรู้แจ้งนี้เป็นเรื่องของจิตเพียงอย่างเดียวเมื่อจิตนิ่งจิตสงบจิตอยู่อย่างปกติจิตไม่คิดเอียงไปมาไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่คิดดีไม่คิดชั่วภาวะจิตอยู่กลางๆจิตไม่ใช่ท่านเปาวุ้นจิ้นจะไม่ตัดสินถูกผิดเป็นคนละเรื่องกันภาวะธรรมชาตินี้ไม่มีดีไม่มีชั่วในภาวะตรงกลางจิตในภาวะนั้นจิตจะเห็นสรรพสิ่งเป็นอย่างนั้นเองเพียงแค่นี้ใครทำได้เพียงชั่วเดี๋ยวเดียวเป็นแวบๆหรือนานกว่านั้นความโชคดีแห่งชีวิตอยู่ตรงนี้เองสวัสดีค่ะสวัสดีครับส.ธโนฆาภรณ์ 24 พฤศจิกายน 2561 เวลา 5:47 น.